โรงเรียนราษฎร์สามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดย นายวิญญูคำหา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายปรีชาอ้อยรักษา รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายอดิศรมิ่งวงธรรม รองผู้อำนวยการโรงเรียน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น สภาพปัญหาของการเรียนการสอนในปัจจุบัน กับการจัดการเรียนการสอน การสอบ Pisa เป็นการประเมินความสามารถของนักเรียนอายุ สิบห้า ปีทั่วโลก เพื่อวัดความฉลาดรู้ ด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ในประเทศต่างๆ ผลการสอบ Pisa ของนักเรียนไทยในอดีต มักแสดงให้เห็นถึงปัญหาที่น่ากังวลในหลายด้านของนักเรียนไทย ซึ่งมีผลการสอบที่ต่ำลงในทุกๆปี ในการนี้ทางโรงเรียนราษฎร์สามัคคีจึงมีการประชุม ปรึกษาหารือกับคณะครูผู้เกี่ยวข้อง เพื่อวางแผนในการดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยให้ครูเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการวิเคราะห์แนวข้อสอบ Pisa จำนวน สาม ท่าน คือ คุณครูธงชัยช่างชัย รับผิดชอบในรายวิชาภาษาไทย คุณครูศิริลักษณ์ศิริเดชชัยวงศ์ รับผิดชอบในรายวิชาคณิตศาสตร์ และคุณครูชวัลลักษณ์บุญเทียม รับผิดชอบในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อนำมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาหลักคือ วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์
สวัสดีนักเรียนนะครับในชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาดูนะครับข้อสอบ Pisa นะครับใน หัวข้อนะครับความฉลาดรู้ด้านการอ่านให้นักเรียนนะครับคลิกไปที่ความฉลาดรู้ด้านการอ่านนะครับเอาคลิกไปครับ คลิกไปหรือยัง นะครับ ดูนะครับในจอหน้าจอคอมพิวเตอร์ของพวกเรานะครับเราจะเห็นนะครับบทความหนึ่งบทความขึ้นมานะครับบทความมีชื่อว่านะครับรอยพ่นสีบนกำแพงของเกวรินนะครับเราจะใช้บทความบทความนี้นะครับในการวิเคราะห์ข้อสอบนะครับ Pisa นะครับความฉลาดรู้ด้านการอ่านนะครับให้นักเรียนอ่านบทความนะครับที่เขากำหนดให้นะครับ ใน บทหน้าหน้าจอคอมพิวเตอร์ของพวกเรานะครับเอาลองอ่านดูนะครับครูจะให้เวลาประมาณนะครับหนึ่งนาทีในการอ่านนะครับเอาเริ่ม
ความฉลาดรู้ทางคณิตศาสตร์เอานักเรียนเลือก สาระคณิตศาสตร์แล้วก็เรื่องที่สาม เรื่องที่สามหรือเรื่องที่สี่อัตราการหยดเห็นไหมคะ เจอไหมอัตราการหยด อัตราการหยดนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ในข้อสอบของ Pisa นะเขาก็จะให้สถานการณ์มาซึ่งสถานการณ์นี้ก็เป็นสถานการณ์ในชีวิตประจำวันตรงนี้จะเป็นอาชีพอะไรคะเนี่ยนักเรียนเห็นแล้วเป็นอาชีพอะไรคะ อ่าหมอพยาบาลนะคะพยาบาลนะคะ ตรงนี้อ่านักเรียนจะเห็นว่าอ่าดูโจทย์นะคะ อ่าเขาจะบอกว่า เอาให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ก่อนค่ะ
เราจะมาวิเคราะห์ข้อสอบ Pisa นะคะ การฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์นะคะ เรามาดูนะคะ ข้อสอบข้อที่หนึ่งที่เราจะทำคือเครื่องทำสำเนาสิ่งมีชีวิตนะคะ ให้เราเปิดไปที่เครื่องทำสำเนาสิ่งมีชีวิต เมื่อเสร็จแล้วนี่ เมื่อเราเปิดไปแล้วเราก็อ่าน อ่านเนื้อหานะคะ ดูลักษณะของข้อสอบว่าเขาจะข้อสอบ Pisa นี้เขาจะวัดอะไรเราบ้างนะคะ ข้อสอบ Pisa นี้จะไม่เหมือนข้อสอบในห้องเรียนปกติของเรานะคะ เขาจะเน้นการคิดวิเคราะห์ นะคะ แล้วก็นำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ให้นักเรียน เริ่มอ่านข้อสอบได้เลยค่ะ
เพื่อให้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีคุณภาพ และให้ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับผลประโยชน์สูงสุดและยั่งยืน จึงมีการขยายผลและบูรณาการกับวิชาต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน พร้อมขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม